สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็มีเวลาดู คอมเมนต์ในวิดีโอต่างๆ ที่ผ่านๆมานะครับ มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับในวิดีโอ Cranial Nerve 12 คู่นะครับThe 12 pair of cranial nerve นะครับที่เคยทำปีที่แล้วเนี่ยมี ท่านหนึ่งได้บอกว่า เขาเป็นโรค Trigeminal Neuralgia มา 15 ปีแล้ว แล้วมีอีกท่านหนึ่งนะครับถามว่าวิธีรักษา โรค Trigeminal Neuralgia ที่ดีที่สุดคืออะไรนะครับ วันนี้ผมว่าเลยจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรค Trigeminal Neuralgia นะ คนไข้ที่เป็นโรค Trigeminal Neuralgia นะครับ ส่วนมากจะมีการเจ็บปวดที่ใบหน้านะครับ แล้วก็ ความเจ็บปวดนี่จะเกิดขึ้นแค่ด้านเดียวนะครับและส่วนมากจะเกิดขึ้นที่ด้านขวานะครับ ที่ด้านขวาของใบหน้าของเรา สาเหตุนะครับเป็นเพราะว่า nerve หรือว่าเส้นประสาทที่ให้ความรู้สึกต่อใบหน้าของเราเนี่ย จะมีการบาดเจ็บนะครับ เส้นประสาทที่ control ความรู้สึกของใบหน้าของเรานะครับ ที่ให้ความรู้สึกต่อใบหน้าของเราเนี่ยเขาเรียกว่า trigeminal nerve นะครับหรือเป็น cranial nerve number 5 ของเรานะครับ ในร่างกายของเราทุกคนมี 12 คู่นะครับ cranial ซึ่งตอนคนไข้มีการบาดเจ็บที่ trigeminal nerve นะครับ เขาจะมีอาการเช่นแบบ ปวดแสบปวดร้อนแบบ burning pain หรือ electric shock มันเหมือนถูกไฟช็อตที่ใบหน้านะครับ หรือบางท่านอาจจะมีความรู้สึก เหมือนคนเอาอะไรมาแทงแทงหน้าคนไข้หลายคนบอกเหมือนแบบ stabbing pain เหมือนคนเอามีดมาแทงหน้าหลาย ๆ ครั้งนะครับ ซึ่งความเจ็บปวดเหล่านี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆแบบ episodic pain นะครับ จะเป็นแบบ ความเจ็บปวดเป็นระยะระยะที่ไปไปมาๆนะครับ แล้วตอนปวดครั้งหนึ่งเนี่ย ความเจ็บปวดอาจจะมาสัก1-2 วินาทีถึง 1-2 นาทีได้นะครับ อันนี้เป็น episodic pain หรือการเจ็บปวดเป็นระยะระยะ ของ trigeminal neuralgia อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเส้นประสาทที่ control ความรู้สึกและให้ความรู้สึกต่อใบหน้าของเราเนี่ยคือ trigeminal nerve นะครับและ trigeminal nerve เนี่ยก็คือเป็น cranial nerve นะครับ ผมได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ cranial nerve ไปแล้วปีที่แล้วนะครับ cranial nerve 12 คู่นะครับ ถ้าอยากได้รายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมโปรดดูวิดีโอนั้นได้นะครับ แต่พูดง่ายๆนะครับ cranial nerve คืออะไร cranial nerve คือ เส้นประสาทที่ออกมาจากสมองโดยตรงเลยนะครับ เป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากสมอง แล้วก็ให้ความรู้สึกกับให้ความขยับเขยื้อน motor กับ sensory function นะครับ ต่ออะไรในใบหน้าเราในหัวเราแล้วก็ที่คอเรานะครับ อันนี้คือ cranial nerve นะครับ มันแตกต่างกว่า spinal nerve spinal nerve คือ nerve หรือเส้นประสาทที่ออกมาจากกระดูกสันหลังเรานะครับ คือเส้นประสาทที่ออกมาจาก spinal cord ออกมาจากกระดูกสันหลังเรา และให้ความขยับเขยื้อนกับอย่างเช่นแบบแขน อย่างเช่น nerve ออกมาจากกระดูกสันหลังและให้ ความขยับเขยื้อนเกี่ยวกับแขนนั่นคือ brachial plexus ที่เราเคยคุยกันแล้วนะครับ หรือว่าที่ขาเนี่ยที่ nerve ออกมาจาก spinal cord หรือออกมาจากกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็ control ความ ขยับเคลื่อนของขาที่เราคุยกันวิดีโอที่แล้วคือ femoral nerve obturator nerve sciatic nerve อันนี้เขาเรียกว่า spinal nerve นะครับ แต่ว่า cranial nerve เนี่ยคือเส้นประสาทที่ออกมาจากสมองโดยตรงนะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง cranial nerve กับ spinal cranial nerve number 5 นะครับ หรือ trigeminal nerve นะครับ จะเริ่มต้นออกมาจาก brain stem ของเรานะครับ แล้วขึ้นมา แล้วจะกลายเป็น trigeminal ganglia นะครับ แล้วก็ จะกลายเป็น 3 มันจะมี 3 เส้นนะครับ คือชื่อ trigeminal ก็บอกแล้วครับ tri แปลว่า3นะครับ คือจะมี 3 เส้นนะครับ จะมี 3 branch ออกมาจากกะโหลกนะครับ แล้วมาที่หน้าเราอย่างนี้นะครับ Branch แรกคือ ophthalmic branch 2คือ maxillary และ branch ที่3คือ mandibular branch ของ trigeminal nerve นะครับ คือตอน branch 3 branch นี้หรือเส้น 3 เส้นเนี่ยออกมาจากกะโหลกแล้วเข้าไปที่ ผิวหนังที่หน้าเราหรือว่าที่กล้ามเนื้อที่หน้าเราที่จะให้ ความรู้สึกของเรานะครับ มันออกมาจากสามรูในกะโหลกของเรานะครับนี่ max ophthalmic ออกมาจาก superior orbital fissure ออกมาจากกะโหลกนะครับ ที่สองคือ foramen rotundum นะครับ maxillary nerve เนี่ยออกมาจาก foramen rotundum แล้วมาที่หน้าอย่างนี้นะครับให้ความรู้สึกช่วงนี้นะครับ แล้วก็ mandibular branch ของ trigeminal nerve เนี่ยออกมาจาก foramen หรือรูที่เขาเรียกว่า foramen ovale นะครับ มี3 branch นะครับ ตรงนี้ก็ให้ความรู้สึก แก่หน้าผากนะครับ และตรงจมูกตรงนี้นะครับ ส่วน branch 2 maxillary ก็ให้ ความรู้สึกแต่ต่อริมฝีปากบนและช่วงนี้ไปอย่างนี้นะครับ mandibular branch นะครับ ก็ให้ความรู้สึกต่อริมฝีปากล่าง และช่วงนี้ของหน้าแล้วก็ทิปของหูตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือความรู้สึกของ trigeminal nerve นะครับ แล้วถ้าเรามีอะไรแตะหน้าอย่างนี้แตะ branch อย่างนี้นะครับ ก็ความรู้สึกหรือ electrical impulse ความรู้สึกหรือ signal เนี่ยก็จะไปตาม maxillary branch ของ trigeminal nerve แล้วเข้าไปในสมองแล้วบอกสมองว่าเฮ้ตอนนี้มีคน มาความ ร้อนความหนาว ความเจ็บปวดนะครับ ก็จะ มาที่ nerve ที่เราแตะอยู่นะที่เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาที่ตาม branch เช่น ophthalmic maxillary mandibular นะก็มาแล้วเข้าไปในสมอง แล้วให้ความหมายกับสมองเราบอกสมองว่าโอ้ตอนนี้มีคนจับหน้าเราอยู่นะ หรือมีตอนนี้เราปวดหน้าอยู่หรือเจ็บหน้าอยู่อันนี้คือ signal ระหว่าง branch trigeminal ส่ง signal เข้าไปในสมองเรานะครับ แล้วบอกว่า เรารู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้นะครับ มี branch หนึ่ง ของ trigeminal mandibular branch นะครับ อันนี้คือให้ มี motor function ด้วยคือการเคี้ยวอาหารของเรานะครับ คือ mandibular branch ของ trigeminal nerve เนี่ยจะ จะให้ motor function กับกล้ามเนื้อการเคี้ยวอาหารหรือ muscle mastication นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่การยิ้มหรือการยักคิ้วหรือ facial expression นะครับ อันนี้คืองานของ facial อันนี้งานของ facial nerve ครับหรือ cranial nerve 7 เพราะฉะนั้นนะครับ งานที่ ใหญ่ที่สุดของ trigeminal nerve นะครับคือความรู้สึก ครับให้ความรู้สึกต่อหน้าเรานะครับ Trigeminal nerve ของเรานะครับ หรือว่าเส้นประสาท ที่ 5 ที่ให้ความรู้สึกต่อหน้าใบหน้าเรานะครับ เส้นประสาทอันนี้นะจะมีเนื้อเยื่ออยู่ข้างนอกนะครับ เป็นเนื้อเยื่อคุ้มกัน ที่เขาเรียกว่า myelin sheath นะครับ myelin cover เนี่ย ซึ่งจะมีหน้าที่คุ้มกันเป็น protection ของ nerve แล้วก็ช่วยให้ conduction หรือช่วยให้การส่งสัญญาณเนี่ย ของ nerve เร็วขึ้นนะครับ ให้ส่งสัญญาณของ nerve เนี่ยมีประสิทธิภาพมาก อย่างเช่นตอนเราแตะหน้าเนี่ยความรู้สึกหรือ sensory หรือความรู้สึกหรือ electrical impulse เนี่ยจาก nerve เนี่ย จะวิ่งเข้าไปที่สมองของเราเร็วขึ้นเพราะ myelin sheath ของเราเนี่ยเป็นคล้ายๆเกี่ยวกับ conduction เกี่ยวกับ conduction ของ electrical impulse ของ nerve นะครับให้มันเร็วขึ้นให้มันสื่อสารที่มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ productive เกี่ยวกับการ communication มากขึ้น สาเหตุที่เราคิดว่าคนเป็นโรค trigeminal neuralgia นะครับเพราะว่าที่ brain stem ของเรานะครับที่ nerve trigeminal ออกมาเนี่ย มันมีเส้นเลือดที่อยู่ใกล้ๆ trigeminal nerve นะครับ ที่เขาเรียกว่า superior cerebellar artery นะครับอยู่ใกล้ๆใกล้ๆตรงที่ trigeminal nerve ออกมาจาก brain stem นะครับ แล้วเราคิดว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ย เส้นเลือดเนี่ยอาจจะไปถูนะครับเส้นเลือดเนี่ยไปถูกับเส้นประสาท trigeminal นะครับ ทำให้ เยื่อที่อยู่ข้างนอกคุ้มกัน trigeminal nerve หรือ myelin sheath เนี่ยมันมีบาดเจ็บนะครับแล้วมี injury และทำให้ เส้นเลือดเนี่ยไปทับ nerve มากเกินไปนะครับ ตอนมีการบาดเจ็บต่อ myelin sheath นะครับก็เหมือนคล้ายๆกับเพราะ myelin sheath มันช่วยการ communicate นะครับให้ communicate ให้ระหว่าง nerve ให้เร็วขึ้น หรือการ conduction electrical impulse ของ nerve conduction อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารระหว่าง nerve หรือการสื่อสารของ trigeminal nerve เนี่ยจะมีอุบัติเหตุนะครับจะทำให้การสื่อสารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนจับ nerve หรือความสัมผัสที่หน้าเราหรือตอนแตะ trigeminal nerve จะมีการเจ็บปวดมากนะครับ เพราะว่าคล้ายๆกับมีอะไรไปก่อกวนการสื่อสารนะครับของ nerve แล้วก็ ตอน myelin sheath นะครับหรือว่า เยื่อที่คุมเยื่อ myelin ที่คุม trigeminal nerve มี injury หรือมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับ การที่ nerve เนี่ยจะปิด sensory การเจ็บปวดเนี่ยมันยากมากนะครับพูดง่ายๆคืออาจจะทำให้เกิดคล้ายแบบ short circuit ระหว่าง nerve อีกสาเหตุหนึ่งที่คนไข้อาจจะมีอาการเหมือน Trigeminal Neuralgia ได้นะครับ คือคนไข้อาจจะเป็นโรคที่เราเรียกว่า multiple sclerosis นะครับหรือ MS โรค multiple sclerosis นะครับ คือภูมิต้านทานของตัวเราเองเนี่ยจะมา attack หรือโจมตี myelin sheath หรือเนื้อเยื่อ myelin ที่หุ้มกับเส้นประสาทในร่างกายเราครับช่วยกับ communication กับ conduction นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยมา attack เส้นประสาทของ trigeminal nerve มา attack เนื้อเยื่อ myelin sheath ของ trigeminal nerve นะครับ ก็จะมีอาการ ปวดหน้าเจ็บหน้าเหมือน trigeminal neuralgia ได้นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่คนไข้อาจจะเป็นมีอาการอย่างนี้ได้ก็คือคนไข้จะเป็น มีเนื้องอกครับ tumor ที่มาทับ trigeminal nerve หรือว่าอาจจะเป็น stroke และอาการคนไข้นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ คือคนไข้จะเป็นแบบ episodic pain ที่หน้านะครับ หรือว่า ปวดเป็นระยะระยะนะครับ เป็น episodic pain ซึ่งระยะหนึ่งอาจจะ1ถึง2อาจจะ1ถึง2หรือ5 second หรือ 5 วินาทีถึง1ถึง2นาทีได้นะครับนี่คือแต่ละระยะนะครับ การเจ็บปวดของ trigeminal neuralgia เนี่ยแล้วก็ ความเจ็บปวดอาจจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเหมือน ไฟฟ้าช็อตที่หน้า หรือว่า ปวดแสบปวดร้อนที่หน้านะครับ หรือว่า คนไข้บางคนบอกเป็น stabbing pain เหมือนคนเอามีดมาแทงหน้านะครับ อันนี้คือการเจ็บปวดของ trigeminal neuralgia นะครับ แล้วก็ ส่วนมากเนี่ยตอนมีepisodic pain หรือว่าตอนเกิดความเจ็บปวดเป็นระยะระยะเนี่ยจะต้องมีอะไรกระตุ้นนะครับ อย่างเช่นแบบ คนไข้บางคนบอกว่า ตอนทานอาหารหรือเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ย จะมีการเจ็บปวด บางคนบอกว่าตอนล้างหน้านะครับ ตอนล้างหน้าหรือตอนโกนหนวดเนี่ยก็จะมีการเจ็บปวดที่หน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรค Trigeminal Neuralgia นะครับอาจจะมีผลต่อชีวิตประจำวันได้มากนะครับ แล้วก็คนไข้บางคนตอนมาหาหมอเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่ได้โกนหนวดหรือไม่ได้ล้างหน้ามาหลาย ๆ วันนะครับ เพราะว่า เขาไม่อยากจะมีการเจ็บปวดตอนเขาแตะหน้าตัวเองหรือตอนโกนหนวดล้างหน้าหรือทานข้าวอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยจะพยายามจะ avoid trigger หรือว่าพยายามจะหลีกเลี่ยงความกระตุ้นมากสุดที่จะทำการวินิจฉัยของโรค Trigeminal Neuralgia นะครับส่วนมากเนี่ยเราจะดูประวัติของคนไข้นะครับ จะให้คนไข้ บอกเราเกี่ยวกับความเจ็บปวดของเขา ความเจ็บปวดเป็นยังไง เจ็บมานานเท่าไหร่แล้ว เจ็บเป็นระยะระยะหรือเปล่า แล้วก็มี trigger อะไรมั่งหรือมีอะไรที่มากระตุ้นความเจ็บปวดบางคนอาจจะบอกว่า ไป แปรงฟันบางคนอาจจะบอกทานข้าวบางคนอาจจะบอกว่าล้างหน้าอะไรเงี้ยครับอะไรที่มันมา อะไรที่มีความ ที่มีอะไรมาแตะหน้าจะเป็นการกระตุ้นได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องดูว่าคนไข้เนี่ย เป็นโรคอย่างอื่นหรือเปล่าที่ทำให้เกิดการเจ็บใบหน้านะครับ ตรวจ โรค Trigeminal Neuralgia นะครับเหมือนคล้ายๆแบบต้อง rule out อาการทุกอย่างก่อนนะครับอย่างเช่นแบบ คนไข้จะเป็น multiple sclerosis หรือเปล่าเราอาจจะทำ MRI นะครับ MRI ดูในสมองคนไข้ว่าเป็นโรค multiple sclerosis หรือเปล่าเป็น stroke หรือเปล่า ปวดฟันหรือเปล่าบางคนเนี่ยเป็นฟันผุนะครับแล้วเจ็บอาจจะเจ็บหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูปวดฟันหรือเปล่าฟันผุหรือเปล่า มี infection ใน sinus หรือเปล่าเพราะ sinus infection ก็ทำให้ปวดหน้าได้นะครับ พวกนี้ทุกอย่างนะครับต้องดูว่าคนไข้เป็นอะไรเป็นอาการพวกนี้หรือเปล่าเป็นโรคพวกนี้หรือเปล่านะครับ ถึงจะวินิจฉัยได้ว่าคนไข้เนี่ย อาจจะเป็นโรค Trigeminal Neuralgia แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าเราสืบประวัติคนไข้แล้วบอกให้คนไข้อธิบายความเจ็บปวดที่หน้าให้ฟังแบบใครเป็นถ้าเราฟังว่าเป็น episodic pain หรือปวดไปไปมามาปวดแบบอาการแบบเป็นปวดรับๆปวดเหมือนไฟฟ้าช็อตที่หน้าหรือเป็นปวดแสบปวดร้อนที่หน้าอะไรเงี้ยเราน่าจะคิดแล้วว่าคนไข้เนี่ย อาจจะเป็นโรค Trigeminal Neuralgia การรักษาเบื้องต้นของคนไข้นะครับ คือ คนไข้ทุกคนที่เป็นโรค Trigeminal Neuralgia นะครับ เราจะเริ่มให้ยาก่อนนะครับ จะเป็นยาอยู่ในคลาสคล้ายแบบ anti seizure หรือความจริงเป็นยากันชักกระตุกอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นยา carbamazepine เป็น ยาเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ ทำไมเราต้องให้ยา seizure กับคนไข้ที่เป็นโรค Trigeminal Neuralgia นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ Trigeminal Neuralgia นะ จะมีการบาดเจ็บต่อ เยื่อที่มาหุ้ม nerve trigeminal nerve นะครับทำให้ signal ของ nerve ที่หน้าเนี่ย ไม่ค่อย stable ไม่ค่อย ธรรมดานะครับทำให้ signal จาก nerve เข้าไปที่สมองเนี่ย การ electrical impulse ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ยา seizure เนี่ยจะให้ electrical impulse เนี่ยของ nerve เนี่ย ต่ำลงมาหน่อย ช้าลงมาหน่อย เบาลงมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเจ็บปวดของ nerve จาก nerve เนี่ย จาก electrical impulse ที่เข้าไปในสมองของเราเนี่ยครับ จะช้าลงจะ calm ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอน calm ลง electrical impulse calm ลงเนี่ย ความเจ็บปวดก็จะเบาลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการรักษาเบื้องต้นนะครับ คือให้ยา anti-seizure อาจจะยา carbamazepine ก่อนนะครับ แล้วก็ คนไข้หลังจากทานยาไปนานๆนะครับ บางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกต้องใช้ยามากขึ้น หรือว่าผลข้างเคียงของยามากขึ้น side effect ของยามากมากเกินไปสำหรับคนไข้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย คนไข้ต้องดูว่า treatment option อะไร ผ่าตัด หรือว่า minimal invasive หรือว่าวิธีการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่หลังจาก option ยาหมดแล้วเนี่ยนะครับ มันขึ้นกับคนไข้นะครับ ว่าคนไข้ จะ healthy ขนาดไหน คนไข้จะแข็งแรงขนาดไหน แข็งแรงพอที่จะ open tissue surgery หรือเปล่าแข็งแรงพอที่จะผ่าตัดหรือเปล่า คนไข้บางคนที่แข็งแรงไม่พอสำหรับผ่าตัดนะครับ หรือผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะคิดว่าอาจจะใช้ minimal invasive procedure หรือเปล่าหรือ outpatient procedure ที่มาแล้วก็ ทำ treatment ตอนเช้าแล้วกลับตอนเย็นนะครับ ต้องดูว่าคนไข้เนี่ย พร้อมสำหรับ procedure อะไรมั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาต่อไปนะครับ มันขึ้น การรักษาอย่างหนึ่งนะครับ คือการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดอันนี้เขาเรียกว่า microvascular decompression นะครับ คือคุณหมอเขาจะผ่าตัดเข้าไปที่หลังหูนะครับ ผ่าตัดเข้าไปในหลังหู แล้วตอนเข้าไปเนี่ยเขาจะแยกสายเลือดแยกเส้นเลือด เส้นเลือดกับ nerve ออกจากกันนะครับ ตอนเอาเส้นเลือดกับ nerve ออกจากกันเนี่ยจะเอาคล้ายๆกับ padding หรือคล้ายกับหมอน หรือว่าคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำเนี่ยไว้ระหว่างเส้นเลือดกับ nerve นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยจะให้โอกาส nerve การแยกออกจากกันเนี่ยจะให้โอกาส nerve หรือเส้นประสาทเนี่ย รักษาตัวเองแล้วให้มัน heal ให้ คล้ายๆ myelin sheath หรือว่าเยื่อหุ้มเส้นประสาท myelin เนี่ย ให้มัน heal แล้วก็รักษาตัวเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยการ communicate กับ nerve เนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมนะจะไม่มีความเจ็บปวดนะครับตอนผ่าตัดแล้วนะครับ ส่วนอีกprocedure หนึ่งนะครับ คือเป็น minimal invasive procedure นะครับเขาเรียกว่า gamma knife คือ พูดง่ายๆคือจะส่งรังสีนะครับ จะฉายรังสีเข้าไปในไปหา nerve ไปหา trigeminal nerve นะครับ ก็รังสีในความจริงเนี่ยจะคล้ายๆแบบ คล้ายๆกับทำให้ nerve ช่วงหนึ่งของ trigeminal เนี่ยมี injury หรือมีบาดเจ็บต่อ nerve นะครับ คือ คือคุณหมอก็ต้องคำนวณรังสีให้มันเข้ากับคนไข้นะครับ คือคำนวณรังสีให้รังสีเข้าไปเนี่ยโจมตีไฟเบอร์ของ nerve นะครับช่วงที่ส่ง sensory ความเจ็บปวด มาในสมองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้ความเจ็บปวดของเราเนี่ย คล้ายๆแบบทุเลาลงนะครับ ในการใช้ Gamma Knife Procedure แล้ว Gamma Knife Procedure นี่คือแค่แบบมาตอนเช้า แล้วก็ฉายแสงแล้วก็ตอนเย็นกลับบ้านได้นะครับ ในวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ